พวงแล้วสบาย แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วสบาย จะร้องเพลงให้แฟนฟังแฟนเคยเพลงรังพุ่มพวงก็ร้องได้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้ จะบอกอะไรเข้ามาใกล้ใกล้พุ่มพวง พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจทว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตาก็คำคม ดูหน้าตาก็คำคมไม่เคยหลอกต้มให้ใครเคยช้ำสวง ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำใจของแฟนๆอยากที่จะตอบแทนด้วยความเมตตาทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนเจ้าแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำลังและแรงใจ อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อน อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อนอยากหลับอยากนอนคิดถึงพุ่มพวงบ้างไร พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจทว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตา ก็คำคม ดูหน้าตา ก็คำคมไม่เคยหลอกต้มให้ใครๆช้ำสวง ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำใจของแฟนๆอยากที่จะตอบแทนด้วยความเมตตาทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนเจ้าแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ ยังร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำลังและแรงใจ อย่าทิ้งต้นข้าวไปก่อน อย่าทิ้งต้นข้าวไปก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงต้นข้าวบ้างเป็นไร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพลงเปิดหมวกที่เจเจนะคะตลาดนัด ที่ถนนคนเดินสะพานข้ามแม่น้ำแควบ้างนะคะมีความใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นนักร้อง ก็ไปร้องเพลงที่ไหนก็อยากให้มีคนดูเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ไปขอเขาร้องนะคะ เขาก็ให้ร้องบ้างไม่ให้ร้องบ้างค่ะแต่ว่าวันนี้หนูความฝันของหนูเป็นจริง แล้วหนูจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่คอยสนับสนุนหนูนะคะเอ็นดูหนู หนูขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้หนูขอลาไปด้วยบทเพลงนี้นะคะเพลงความหมายดีๆไว้เตือนตัวเองเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ วาไรตี้สปาใช่ไหมคะ อย่าเห่ออย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อกองฟ้า แล้วสกาต้องร่วงลงได้อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่พลาดพลั้งร่วงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปรนปรา ขอบคุณค่ะ อย่าอวดอย่าโอ้ว่าโตหรือดัง หากแม้ในทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหินเหิน คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเจออย่าข้ามมาเห็นคนล้มอย่าสมน้ำหน้าคนเซอก็ได้คราวเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ คนที่มีความชั่วเจ็ดหน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นใครหากล้มต้องยื เมื่อไรจะต้องอับอายแทบทุกแผ่นดิน ขอบคุณค่ะ อย่ายิงอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะแน่กิน ดังก็มีแต่คนอุ้มออ ซ้อนและซ้ำกลับถูกยามหมิ่นคนดังคนดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน อย่าเยอะอย่ายิงอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเหินแม่กิน ดังก็มีแต่คนอุ้มอ ซ้อนและซ้ำกลับถูกยามหมิ่นคนดังคนดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์นักดนตรีหนูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกวันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอดูอาจารย์นักดนตรี สักนิดหนึ่งเผื่ออาจจะแถมสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดินทางมาจากโอ้มานครปฐมแล้วต้องแถมสักหนึ่งบทเพลง เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ฝนมาก็ไม่ย่อท้อกันเลยนะคะ มาดูกันเยอะเลย รอสักครู่นะคะแม่ๆสดๆเลยนะคะ ไม่ได้ซ้อมเลย ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีเพลงพิเศษมามอบให้กับอาจารย์นักดนตรีสดๆเลยค่ะ เสียงปรบมือให้พี่เอฟ อิ่มบุญหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ เอฟอิ่มบุญจากรายการไมค์ทองคำนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มทีอ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
สวัสดีครับ FC น้องต้นข้าวทุกท่านด้วยนะครับ ขอเสียง FC น้องต้นข้าวดวงเพลงชิงทุนหน่อยครับ เยอะมากเลยนะครับฝาก F อิ่มบุญไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
หากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย
จากกัน ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น
ขอบคุณพี่เอฟ